แต่เมื่อเช้าก็ บรรยากาศราบรื่นดี
ราบรื่นดีค่ะ ก็เห็นน้องๆ เห็นนาริตะกับโตเกียวด้วยน่ารัก
เออที่ก็งงนะ อันนี้งง อันนี้งงว่า แต่บอกเดี๋ยวก็งงก็คืองงแค่ไหนพี่น้องใครงงแค่ไหนวะ
เห็นเอ็นดูอ่ะ ลงวิ่งอยู่หน้าศาลเอ็นดูน่ารัก เห็นแล้ว
พี่กับน้อง พี่กับน้อง แต่ว่างงว่าเอาเด็กไปทำไมวะ ไม่ใช่ที่พื้นที่เนาะ
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของทางด้านบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของศาลนะคะได้มีการตัดสินปมคดีที่ดินที่จังหวัดยโสธรนะคะระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องที่ดินแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างก็จับตามองเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองนะคะได้พาน้องนาริตะกับน้องโตเกียวไปศาลด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะทางด้านของบอสบิ๊กก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ทันทีค่ะโดยในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์นะคะทางด้านของทนายความฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการเล่าบรรยากาศในศาลค่ะพร้อมกับมีการพูดถึงน้องนาริตะกับน้องโตเกียวนะคะบอกว่าเห็นน้องๆเห็นนาริตะกับน้องโตเกียวด้วยน่ารักซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ถึงกับตอบทันทีค่ะว่าเออนี่ก็งงนะว่าเอาเด็กไปทำไมวะโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
แต่เมื่อเช้าก็ บรรยากาศราบรื่นดี
ราบรื่นดีค่ะ ก็เห็นน้องๆ เห็นนาริตะกับโตเกียวด้วยน่ารัก
เออที่ก็งงนะ อันนี้งง อันนี้งงว่า แต่บอกเดี๋ยวก็งงก็คืองงแค่ไหนพี่น้องใครงงแค่ไหนวะ
เห็นเอ็นดูอ่ะ ลงวิ่งอยู่หน้าศาลเอ็นดูน่ารัก เห็นแล้ว
พี่กับน้อง พี่กับน้อง แต่ว่างงว่าเอาเด็กไปทำไมวะ ไม่ใช่ที่พื้นที่เนาะ ถ้าศาลจริงๆศาลที่เหมาะกับเด็กคือศาลเยาวชนเนาะที่เป็นไปได้ถูกไหม
จริงๆก็ไม่ไม่เออจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่เด็กศาลศาลที่มันแบบเด็กเข้าไปได้แบบเกี่ยวกับครอบครัวที่มันคดีครอบครัวมันเป็นศาลเยาวชนไม่ใช่หรอเพราะผมก็เคยไปขึ้นศาลกับลูกอยู่ที่ศาลเยาวชนซึ่งบรรยากาศมันอีกแบบนึง
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะมันก็คนละ
มันเกี่ยวกับ
feel กัน
มันคนละ feel มันเป็นเยาวชนอ่ะมันเกิดมันก็มีมี feel เป็นเยาวชนอ่ะ
แค่หน้าตาหน้าตาบัลลังก์ก็แตกต่างกันแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าศาล
ผมไม่เคยผมไม่เคยเข้ามาลังเยาวชนเยาวชนมันเป็นยังไงครับ
อ๋อศาลศาลก็คือศาลเยาวชนเนี่ยบัลลังก์เขาจะเทียบเท่ากับ กับคู่ความเลย คือแบบใกล้ชิดกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูสบายสบาย
อืม อืม อืมอืม
มันดูไม่น่ากลัวไม่เหมือนศาลอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นศาลแบบธรรมดาศาลที่เราไปเนาะมันก็จะเป็นศาลจะอยู่สูงกว่าเวลาทนายยื่นเอกสารก็จะต้อง
อืม อืม
อ่าเพื่อเพื่อมันจะได้แบบดูน่าเกรงขามขึ้นเพราะฉะนั้นเยาวชนก็ต้องผ่อนคลายเขาจะได้ไม่ต้องกลัวศาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอันนี้ไม่เคยเข้าไปเลยไม่รู้จริงอันนี้เป็นความรู้
แต่ถ้า ใช่ใช่จะแตกต่างกัน
จริงๆผมก็ไม่รู้อันนี้คือไม่ได้แต่ว่าเมื่อเช้านี้ เอฟ ซี ถามมาเยอะเนาะว่าจริงหรือเปล่าหรือแบบหรือแบบว่า เป็นแบบพูด เอฟ ซี ลือกันเองผมไม่อยากให้คนมาลือกันเองก็คือง่ายๆว่าเมื่อเช้าเด็กๆก็ไป ก็นั่งวิ่งกันแบบน่ารักแหละแต่สำหรับผมมัน
ใช่ใช่ใช่เห็นส่องส่องลงมาก็เห็นน้องน้องวิ่งเล่นกัน
อืมบ่ไปต่อไปไปในพี่น้องเด็กน้อยบ่ควรไปเพราะว่าไม่ใช่พื้นที่ของเด็กน้อยเนาะ สามกับ เป็นสถานที่ที่แบบว่าไม่ควรสินะพี่น้อง แต่ผมไม่ไปเลยพี่น้องผมเฒ่าปานนี้ใหญ่ปานนี้ยี่สิบห้าปีผมยังไม่อยากเข้าไปเลย ศาลนะเพื่อที่อยากเข้าไปเรียนไปหัวมันไม่เป็นสถานที่แบบว่าวิ่งเล่นสไลเดอร์ไม่ใช่นะ แต่ก็อาจจะแบบว่า หย่อนมาแบบบางประการคนเรามันก็คิดเหมือนกันแต่แต่ถ้ามุมมองของเพื่อนพี่แดงก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่เมื่อกี้มันนี่มาถามกับป่าเองนะว่าอ๋อมีจริงๆไปจริงๆน้องๆไปจริงๆอืม
ค่ะไปจริงๆค่ะน้องก็ไปวิ่งเล่นกันก็น่ารัก